สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะเราก็มาเรียนรู้ชีวิตและธรรมชาตินะ EP 13 ของรักของข้า ฉากนี้ก็แบบฟินมาก จากฉากที่แล้วมันจะมีแบบเป็นฉากโหดใช่ไหมที่แบบเราก็กำลังลุ้นว่า พระเอกอ่ะจะได้สลับร่างกับนางเอกไหมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าฉากนี้ทุกคนก็แบบ ทุกอย่างก็กลับมาคลี่คลายเนาะแล้วก็สิ่งที่เราได้เลยนะคะก็คือว่า นางเอกอะทีแรกอะ นางเอกอะจะไม่ยอมสลับร่างเพราะว่ารู้ว่าพระรองอะเขาอะมาช่วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าสลับร่างไปอะพระเอกก็ขู่ว่าจะทำร้ายพระรองอะไรเงี้ยนางเอกก็แบบไม่ยอมแล้วเขาก็แบบรับปากกันว่าถ้าเกิดว่านางเอกอะยอมให้สลับร่างอะทีเนี้ย พระเอกอะจะไม่ทำร้ายพระรองพระเอกก็รับปาก ทุกคนดูดิแบบนางเอกอะ นางเอกอันชื่อเสี่ยวหลานเสี่ยวหลานอะนะ นางเอกอะเสี่ยวหลานพระรองอะ หลานควา แล้วก็พระเอกอะ ตงฟาง ก็แบบมันฉากเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่าพระรองอะก็คือแบบหลานควาเอ้ยไม่ใช่พระรองอะคือเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีเกินไป เราก็ไม่รู้อะเนาะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมีจิตเมตตามากกว่า มันก็เลยทำให้เขาแบบดูแบบเหมือนกับเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดีซึ่งแบบบางทีอะมันก็แบบดีจนเกินจนแบบมองไม่เห็นความเป็นจริงอะ ส่วนตัวพระเอกอะนะบทบาทของเขาก็คือเป็นคนที่แบบ มองโลกในแง่ร้ายก็จริงนะแต่พระเอกอะจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายแต่ว่าอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงเวลาพูดก็เลยแบบคำพูดอาจจะออกมาแบบ ตรงชัดเจนฟังแล้วแบบ บาดใจ เนาะมันก็เป็นแบบเหมือนคนละขั้วให้เราแบบให้เราศึกษาตัวละครแบบให้ชัดอะ เพราะแต่ละคนก็คือแบบบุคลิกของเขาก็คือแบบนิสัยอุปนิสัยของคนกิเลสในตัวของคนที่มันมาเป็นแบบแดนเกิดของเขาแล้วว่าเขาเป็นคนแบบนั้นอะคือแบบ มันชัดเจนจริงๆมันทำให้เราเห็นได้ชัดว่า เนี่ยมันเป็นความไม่พอดีเนาะของแบบผู้ชายสองคนแล้วก็แบบนางเอกก็คือเหมือนกับเป็นคนที่แบบ อยู่ตรงกลางอะทุกคน แล้วพอแบบสุดท้ายอ่ะเพราะว่าแบบ พระรองอ่ะพระรองมากับเพื่อนอ่ะเขาก็มาช่วยพระรองใช่ไหมเขาก็แบบวางแผนจะแบบจะฆ่าพระเอก วางแผนจะฆ่าพระเอกแล้วก็ แล้วก็จะทำร่างให้นางเอกอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งพอแบบพอนางเอกรู้แบบนั้นอ่ะคือทุกคนคือแบบนางเอกมันก็ทำไม่ได้ไงเพราะว่าแบบคือเขาก็เคยช่วยเหลือกันมาเขาแบบ มีความแบบผูกพันกันมาเนาะแบบนางเอกก็แบบไม่ยอมให้พระรองอะฆ่าพระเอกแล้วแบบนางเอกก็วิ่งไปจูบพระเอกเลยค่ะแบบแล้วฉากนั้นก็แบบฟ้าแลบฟ้าแลบลงมาฟ้าผ่าลงมาแล้วก็แบบ สลับร่างทุกคนแล้วก็พอสลับร่างอะแล้วแบบพระเอกคือแบบสายตานี่คือแบบมาเร็วมากชาร์จแบตเร็วมากแล้วแบบพลังก็ปล่อยออกมาแล้วก็ทำให้พระรองอะได้รับบาดเจ็บสาหัสนะแล้วก็เพื่อนของพระรองอะก็คือรีบพาพระรองกลับบ้าน กลับบ้านของตัวเอง ใช่ไหมแล้วก็แบบ เพื่อนพระรองอะก็คือแบบช่วยแบบเอาพลังของตัวเองอะแบบช่วยเหลือไปครึ่งนึงอะ เพราะว่าเขาเพื่อนของเขาก็คือแบบมีจิตสำนึกว่าเขาเคยแบบไปกินเหล้าด้วยกันอะไรเงี้ยมันเป็นแบบเหล้าดีก็คือแบบเป็นการสร้างสัมพันธภาพคือเป็นการสร้างมิตรที่แบบว่า แบบด้วยของชอบอะผู้ชายกับแบบสุรามันก็เข้ากันอะนะเฮ้ยลิปติดฟันแล้วก็ฉากนั้นก็คือแบบ แล้วพออันนี้ก็คือแบบเป็นฉากที่อยู่บนสวรรค์เนาะของชางเหิงอะ ก็คือแบบ ชางเหิงอะคือแบบดื้อมากพอฟื้นก็คือแบบจะไปช่วยนางเอกอีกแล้วก็โดนเรียกตัวโดนพี่ชายเรียกตัวพอโดนพี่ชายเรียกตัวทุกคนแล้วก็แบบ แล้วก็ตัวแบบคนที่แบบนางเอกเคยช่วยเอาไว้อะที่แบบปลอมตัวเป็นพระรองอะกับเพื่อนพระรองอะคือแบบช่วยกันแบบอย่าให้พระรองอะแบบโดนความผิดอะไรเงี้ยแบบอย่าให้โดนทำโทษแล้วก็ไม่อยากให้พระรองอะไปที่ทะเลสาบของ พระเอก แล้วก็พอเสร็จทีนี้ก็แบบโดนพี่ชายทำโทษอะทุกคน ถ้าเกิดว่าชางเหิงยังจะดื้อไปอะก็คือแบบ ตัว ตาลอินอะตัวตาลอินที่แบบ อยากจะช่วยนางเอกเหมือนกันนะก็อยากจะปกป้องพระรองเหมือนกันนะ ก็คือแบบจะโดนทำโทษแล้วแบบโหแมนมากเลยด้วยความที่แบบแมนก็คือแบบพระรองก็คือแบบไม่ยอมไปช่วยแล้วก็ตัวเองก็แบบโดนกักขังพลังเอาไว้แล้วก็แบบโดนขังห้องการขังห้องนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะก็คือให้ไปพิจารณาถึงความผิดของตัวชางเหิงอ่ะของตัวชางเหิง ก็คือของตัวพระรองอะว่าผิดอะไรก็คือให้ไปสำนึกผิดก็คือนั่นคือเป็นวิธีการทำโทษนั่นเองก็คือแบบให้พิจารณาถึงความผิดเนาะ มันก็ดีนะเพราะว่ามันเป็นแบบการทำโทษแบบให้อภัยอะไม่ได้ทำโทษแบบ ทำร้ายแบบถึงขั้นแบบให้รับบาดเจ็บหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะก็เป็นการทำโทษที่แบบปราณีมากเลย เราก็ตัดฉากมาที่ทะเลสาบเนาะ ทะเลสาบก็คือที่บ้านของพระเอกอ่ะก็คือแบบประมาณว่า คือตัวน้องชายของพระเอกอะทุกคนคือแบบเขาอะจ้องจะชิงบัลลังก์จ้องจะชิงบัลลังก์แล้วด้วยความที่พระเอกอะเคยฆ่าพ่อ แล้วก็พ่อก็คือเป็นสุดที่รักของน้องพระเอกใช่ไหมคือแบบ คือทันทีที่พระเอกอะได้สลับร่างอะคือพลังมันก็มาเต็มถูกไหมแล้วก็แบบพระเอกก็แบบกลับไปที่วังกลับไปที่ทะเลสาบก็คือที่บ้านของพระเอกแล้วก็แบบ จัดการน้องพระเอกเลยคือแบบแค่ใช้สายตาแบบกระพริบทีเดียวทุกคนแบบสายตาแบบ น่ากลัวมากสายตาแบบเย็นชาไม่มีความรู้สึกอะ แล้วก็ มันจะมีฉากหนึ่งที่แบบทำให้เราเห็นสายตาแห่งความเครียดแค้นอะเป็นสายตาแห่งความเครียดแค้นเกลียดชังที่น้องอะมีต่อพี่ คือมันเป็นสายตาแบบถ้าเกิดว่าในความรู้สึกของความเป็นน้องอะ คือแบบในอกอะในหัวใจคือแบบเกลียดอะเกลียดเข้าไส้แล้วแบบอิจฉาด้วยอิจฉาที่แบบพี่ได้บัลลังก์คือมันเป็นความรู้สึก ทั้งแค้นทั้งเกลียดทั้งอิจฉาสามตัวนี้อยู่ในตัวของน้องพระเอก แล้วแบบความรู้สึกที่เราเป็นคนมองอ่ะเราเป็นคนมองฉากนั้นอ่ะเรารู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกที่แบบน่าเวทนามาก ตัวน้องของพระเอกอ่ะแบบน่าสงสารมากเลยทุกคนเพราะว่าต้องแบกรับตัวสามความรู้สึกนั้นเอาไว้อ่ะแล้วแบบไม่มีวิธีการจัดการอ่ะแล้วแบบก็ยังแบบจมอยู่ ในความรู้สึกนั้นแล้วมันเป็นความรู้สึกที่แบบโคตรทรมานนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเห็นคนที่มีความเกลียดความแค้นความอิจฉานี่แบบ อย่าไปกล่าวโทษเขานะเขาเป็นคนที่น่าสงสารมากเขาเป็นคนที่ น่าเวทนาแบบจริงๆคนที่แบบต้องอยู่ทนทุกข์อยู่กับความรู้สึกแบบนั้นน่ะ เฮ้ยมันแบบ ผลของคนที่แบบมีความรู้สึกแบบนั้นแล้วไม่รู้จักแบบจัดการกับความรู้สึกนั้นแล้วก็รู้ไม่ทันไม่มีความรู้ถึงเรื่องนั้นนะทุกคนแบบ โอ้ my god ทรมานมากซึ่งตัวเราเองก็เคยเป็นเหมือนกันจนแบบว่า ถึงได้รู้แบบนี้ได้ก็เป็นเพราะว่าพิจารณาถึง ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะแล้วก็แบบฉากนี้ก็จบไป พอฉากนี้จบไปใช่ไหม มันก็เป็นแบบฉากที่แบบตอนช่วงท้ายของ EP 11อะทุกคนก็คือแบบเป็นฉากที่พระเอกนั่งพิจารณาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แบบ ที่พระรองแบบมาช่วยนางเอกแล้วก็ถึงแบบฉากที่แบบพระเอกอะจูบนางเอกเพื่อแบบประชดพระรองด้วยแบบทำให้พระรองอะแบบรู้สึกแบบโกรธมากก็คือแบบด้วยแบบไฟแห่งแบบความหึงหวงอะทุกคนแบบความหึงหวงอะจนทำให้แบบพระรองจนแบบอยากจะมา มาเอาคืนมาเอาตัวนางเอกแบบที่บ้านพระเอกเลยอะแบบความหึงหวงตรงนี้แบบเกิดขึ้นแล้วความทุกข์ก็แบบเกิดขึ้นแล้วแล้วก็แบบก็จะมีแบบเหตุการณ์หรือว่าภัยต่างๆก็คือแบบจะตามมาเนาะ แล้วก็ ตัดฉากมาถึงแบบเหตุการณ์ที่พระเอกก็นั่งนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหม มันคืออะไรกันแน่วะเอ้ยแบบตกหลุมรักนางเอกแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แบบ มันเป็นฉากที่แบบนางเอกก็แบบอยู่รายล้อมกับพวก เหมือนมันเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่แบบ คือแบบไม่รู้ว่าเป็น คนในเมืองก็คือเป็นคนในเมืองของพระเอกนั่นแหละก็คือแบบเอาเครื่องประดับมาตกแต่งให้นางเอกแล้วก็แบบชื่นชมว่าแบบนางเอกแบบสวยมากแบบมีเครื่องประดับของเผ่าพันธุ์จันทราแบบพอมาอยู่ในบนตัวของนางเอกอะคือแบบมันสวยมากอะคือแบบมันคู่ควรอะไรเงี้ยแล้วแบบทำให้แบบนางเอกก็ได้พูดคุยกับเพื่อนแล้วก็แบบมีความสุขอะทุกคนแล้วแบบพระเอกก็แอบเดินมาดูแล้วก็พอพระเอกแอบเดินมาดูก็เห็นนางเอกมีความสุขใช่ไหมพระเอกก็เสกแบบปิ้งฝ่ามือแล้วก็ทำให้แบบดอกไม้อ่ะ ไม่รู้ดอกไม้อะไรน่าจะเป็นแบบดอกไม้ของจีนอ่ะก็คือดอกไม้ของจีนอ่ะก็คือแบบร่วงโรยลงมาแล้วก็แบบมีสายลมพลิ้งพลิ้วแล้วนางเอกก็แบบมีความดีใจเบิกบานใจทุกคนแบบฟูแบบใจฟูมากแล้วก็พอเป็นเหตุการณ์แบบนั้นใช่ไหม นางเอกก็แบบหันไปดูที่แบบ ต้นไม้ที่แบบมีดอกไม้หล่นลงมาแบบนางเอกก็งงๆอ่ะเนาะว่าเอ้ยพระเอกยังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกที่แบบ แต่นางเอกก็ไม่ได้สนอะไรแบบนางเอกก็คือแบบเล่นของเขาก็คือแบบมีความสุขนะโมเมนต์นั้นที่แบบมีความสุขอ่ะแล้วพระเอกก็แอบมองอยู่แล้วพระเอกอ่ะก็เอาแหวนเนี่ยความรู้สึกอ่ะออกไว้ทุกคน พอเอาแหวนของความรู้สึกออกอ่ะเพื่อที่จะซึมซับความรู้สึกของนางเอกที่แบบว่า มีความสุขมีความแบบเบิกบานใจอะทุกคนแล้วแบบ ใจฟูมากค่ะ ทุกคน ใจฟูมากแล้วก็แบบ แล้วก็จบไปใน EP ที่ 13 เนาะ EP ที่ 14 เราก็ต้องมาลุ้นอีกว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกมีเรื่องดีเรื่องร้ายก็คือแบบสลับกันไปแล้วก็ชีวิตและธรรมชาติสำหรับ EP 13 นี้นะที่เราได้รับก็คือ ตัวความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกแบบเกลียดชังโกรธ เคียดแค้นหึงหวงก็คือเป็นต้นเหตุของ การเกิด สิ่งไม่ดีทั้งปวงนะซึ่งจะนำพาไปถึงการเกิดความทุกข์ทั้งปวงนั่นเองนะคะก็มีสิ่งดีสิ่งร้ายสิ่งดีสิ่งร้ายสลับกันไปเนาะก็เหมือนกับชีวิตของเราแหละมันก็ไม่ได้สุขตลอดมันก็ไม่ได้ทุกข์ตลอดมันก็ปะปนกันไปแบบนี้แล้วก็แบบใจฟูมากค่ะ EP นี้คือแบบ ก็เดี๋ยวจะมา สรุปบทเรียนยังไงจาก เทพนิยายเรื่องของรักของข้าอีกก็ ติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ